ศูนย์ สาม สี่
สี่
หก
หก
สี่สอง
สี่ สอง ถูกหวยรวยแล้วไม่แค่เป็นเศรษฐี มีใครอยู่ไหมเนี่ย แค่ถูกหวยสามสิบล้าน ฉันก็สวย เส้นนี้ก็ดี
ป้ายุคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าจำหนูได้ไหมคะ
จำไม่ได้
หนูอะ หนูเป็นเพื่อนกับอองตองไงคะ
อ๋อก็ว่าน่ะคุ้นๆมาทำอะไรจ๊ะ
หนูอะได้ข่าวว่าคุณป้านะถูกหวยสามสิบล้านใช่ไหมคะ
โอ้ย ใครไปโพธนาบอกล่ะมากัน เนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองวันนี้รับแต่แขกไม่ได้นอนพักผ่อนเลย
แหมคุณป้า ก็คนถูกหวยสามสิบล้านเนี่ยข่าวมันก็ต้องดังสิคะ
ฉันไม่มีให้หรอกนะทุนการศึกษา
หนูไม่ได้จะมาขอทุนหรือว่าอะไรนะคะ
บริจาคก็ไม่มีทำบุญก็ให้ไปแล้วหมดสต็อกแล้วจ้ะ
หนูไม่ได้มาเพื่อที่จะขอนะคะ แต่หนูอะมาชวนคุณป้าให้เงินเนี่ยมันงอกกว่าเดิมอีกค่ะ จากสามสิบล้านเป็นหกสิบล้านเป็นเจ็ดสิบล้าน คุณป้าไม่สนใจเหรอคะ
มันจะได้จริงเหรอ
แหมคุณป้าสมัยนี้นะคะเขาใช้เงินลงทุนกันทั้งนั้นแหละค่ะ เขาไม่ต้องเหนื่อยทำงานแล้วนะ
ให้ป้าไป ขายอาหารเสริมขายเครื่องสำอางตุนสินค้าป้าไม่เอานะ
คุณป้าไม่ต้องขายเลยค่ะ แค่เอาเงินมาให้หนูลงทุนและดูแลให้ รับรองเลยค่ะ คุณป้าเนี่ยจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ ถ้าคุณป้าไม่เชื่อ คุณป้าลองไปดูที่บริษัทหนูก็ได้นะคะ
อืม ก็ดีนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณแปดโมงเช้าหนูมารับนะคะ วันนี้หนูลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มันจะเป็นไปได้เหรอวะ สามสิบล้าน แล้วมันจะได้หกสิบ ไปดูก็ได้ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ดูมันก็ทรงรวยอยู่อะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำค่ะป้ายุค่ะจะมาร่วมลงทุนกับพวกเรา
มาร่วมลงทุนเหรอคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคุณอิมเนี่ยตั้งแต่ทำบริษัทมาเนี่ยสร้างผลกำไรให้กับบริษัททุกปีทุกเดือนทุกไตรมาสเลยค่ะ เท่าไหร่นะคะ
จิบจิบค่ะห้าล้านบาท
ห้าล้าน
ปีที่แล้วก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าป้ายุมาทำกับพวกเราเนี่ยรับรองเลยค่ะว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้เลยนะคะ
หมายหมายความว่าถ้าลงทุนสิบล้านป้าก็จะได้ยี่สิบล้านอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มากกว่านั้นอีกค่ะ ป้ายุ รอแบบนับเงินสวยๆได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปคุยกันข้างนอกนะคะว่าเราจะเอากันยังไงบ้าง
โอเคโอเคโอเคค่ะเตรียมเลยแล้ว
แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะเราไปต่างประเทศประเทศไหนมานะ
ค่ะ
อเมริกา
อเมริกา แล้วปีนี้ล่ะ
ไปทำไป ไปทำอะไรคะ
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยว
ค่ะป้ายุ
พาน้องๆไปเที่ยวค่ะ
แค่เศษเงินอ่ะป้ายุไปต่างประเทศอะก็แค่เศษเงินนิดเดียว ปีนี้ไปเที่ยวรอบโลกกันไหม ไปดิ
บอกเลยว่ากำไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็พาน้องๆทั้งออฟฟิศนะคะไปเที่ยวได้แบบสวยหรูเลยละค่ะ
ป้าเป็นทุกคนนะ
แน่นอนค่ะคุณป้าไปกันเถอะค่ะ
ไปไปไปงั้นเราไปคุยกันเรื่องเงินไป
เห็นไหมคะป้ายุเนี่ยบริษัทของเราอ่ะมีตัวตนจริงๆนะคะรับรองเลยว่า ผลกำไรอย่างงามแน่ๆว่าแต่ ไหนล่ะคะเงินลงทุน
นี่ไงคะ เงินลงทุนเดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูนะ
โอเคค่ะ
ตัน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  เป็นไงคะ
นี่ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าที่เราตกลงกันไว้ใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ป้าก็ลงทุนเพิ่มอีกห้าล้านไงคะ
กลายเป็นสิบล้านเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้ว
รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะป้ายุไว้ใจเราได้เลยนะคะ
อันนี้โบนัส
รับรอง
เห็นน้องๆหลายคนเอาไว้ไปกินขนมแล้วกันนะคะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ป้ายุสงสัยไหมคะว่าเราเนี่ยทำอะไรถึงได้รวย
นั่นน่ะสิว่าจะถามอยู่
นี่เลยค่ะลูกชิ้นปลาอาเกะ เป็นปลาน้ำลึกนะคะปลาออร์แกนิกอร่อยแล้วก็เราส่งออกค่ะ
ปลาน้ำลึกเหรอคะ
ใช่กินแต่แพลงก์ตอนค่ะ
ที่แบบแพลงก์ตอน
ใช่ค่ะ
ชิมได้ไหมคะ
ลองเลยค่ะ ให้ทั้งจานเลยนะคะ เป็นไงคะ
อืม
สุดยอดมาก ขายดิบขายดีค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ
เหนียวนุ่ม
โอเคค่ะ
ป้าขอนะ
ค่ะ
ท่านประธานมา ทุกคนทำความเคารพ
สว
สวัสัดีค่ะ
สดีค่ะ
ท่านประธาน
แหมช็อตเร็วนะแกเนี่ย แย่งหมดเลย
ทองเส้นเบลเลอร์เลยนะครับ สวยมากเลย
อุ๊ยสง่าราศีจับนะคะเนี่ย ท่านประธานคะวันนี้ท่านประธานสวยมากเลยค่ะ
ว่าแต่
ไม่ไม่หนักคอเหรอคะ
ลมอะไรพัดท่านประธานมาเนี่ยครับ
หนักอะไร วันนี้ใส่แค่นี้นะปกตินอนอยู่บ้านเนี่ยเครื่ององค์ทรงเครื่องเต็มตัวเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ย
แล้ววันนี้ไม่มี
เดี๋ยว อย่าพูดดังไปอย่าเขาว่าป้าอวดรวย
รู้กันแค่ในออฟฟิศเรานี่แหละค่ะป้า
ว่าแต่ทำอะไรกันหรอ
ทำงานครับทำงานงานยุ่งมากเลยครับ
ก็ นี่ไงคะกำลังปั่นกำไรให้ท่านประธานนะคะตอนนี้กำไรพุ่งพรวดอย่างนี้เลยค่ะ
เราใช้เม็ดเงินของท่านประธานนี่คุ้มค่าทุกบาทเลยครับ
ตอนเนี้ยค่ะกราฟอะขึ้นสูง สูงค่ะ
ตบมือ
วัน
รวยรวย
วันนี้ลูกชิ้นอาเกะขายได้กี่บาทล่ะจ๊ะ
ขึ้นมาร้อยร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
แปดแสนสาม บริษัทดีๆแบบนี้ท่านประธานหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะสิคุณเขาบอกว่า ได้กำไรครึ่งหนึ่งขายได้แปดแสนกำไรสี่แสนเลยเหรอวันเดียว
ตบมือ รวยครับรวย
ตรวจตรวจตรวจแบบนี้
ทำงานด้วยทำงาน
มาติดต่ออะไรจ้าที่บริษัทป้าจ้ะ
ป้าเป็นใครเนี่ยมาเก็บตังค์เนี่ยค่าลูกชิ้น
ค่าลูกชิ้นอะไร บริษัทป้านำเข้าลูกชิ้นจากแคนาดานะ
ก็ลูกชิ้นปลาหลังตลาดไงป้า
หลังตลาดอะไรอย่ามามั่วนิ่ม
อ้าวโดนหลอกเหมือนกันแล้วแน่เลยเนี่ยที่มันบอกว่าเอาปลาจากน้ำทะเลลึกกินแพลงก์ต้อนอ่ะโดนปะ
ใช่เลยโดนหลอกจริงๆเหรอเนี่ย
เอาไม่สน ไม่สนใจอะเอาตังค์มาค่าลูกชิ้นอะ
ไปเก็บที่คุณอิมเขาไป
เฮ้ย
ไม่ใช่บริษัทป้า ป้ามาเดินเล่น
แน่นะ
แน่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 จ้ะ
อย่าให้รู้นะรู้ว่าโดนดีแน่ ไปเว้ย
สามสิบล้าน ยายอิมนะยายอิม ทำกับฉันได้
ทุกคนวันนี้นะเย็บป้าหน้าโง่นั่นน่ะจะเอาเงินมาให้พวกเราอีกสามสิบล้าน
โอ้ยสามสิบล้าน
สามสิบล้านใช่
แล้วแบบนี้เปอร์เซ็นต์ของเรายังเหมือนเดิมไหมครับ
แน่นอนสิว่าต้องเหมือนเดิมและถ้าพวกเธอหลอกได้เยอะกว่านี้นะพวกเธอก็จะได้เยอะกว่าเดิมอีกนะ
อุ้ย แต่จะว่าไปนะคะคุณอิมนี่ก็เก่งจริงเลยนะคะหลอกใครเนี่ยไม่เคยพลาดสักคน
จริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ฉันว่าจะเอาไปซื้อรถเทสลาเทสลาอ่ะมาใหม่อ่ะตัวใหม่อ่ะ
ฉันก็จะไปซื้อรถเหมือนกัน ไม่น้อยหน้าหรอกอยากฉันจะไปซื้อคฤหาสน์แถวชานเมือง
โอ้ยไปหาลูกค้ามามั่งไป
สระว่ายน้ำด้วยนะ
จะซื้ออะไรเหรอจ๊ะ จะซื้ออะไรเหรอฮะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาสวัสดีสวัสดีฉัน พูดแกเนี่ยขี้โกงกันชัดๆเลยไหนบอกฉันว่าลูกชิ้นปลาอาเกะมาจากแคนาดาที่ไหนได้ ลูกชิ้นปลามาจากตลาดตรงเนี้ย
ไม่อยู่
ไม่จริงนะคะไม่อยู่ไม่
ท่านท่านประธานเอาที่ไหนมาพูดครับเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ
เขาที่ไหนอะคะ มันไม่ใช่
ไอ้พวกขี้โกง แกคิดว่าฉันโง่หรือไงจะบอกให้นะ สิบห้าล้านที่ฉันลงทุนไปอ่ะฉันน่ะเอาคืนมาหมดแล้ว
นี่ค่ะกำไรสิบห้าล้าน
โอ้ ป้าลงทุนสิบห้าล้าน ได้กำไรสิบห้าล้าน
ใช่ค่ะ
เท่าตัวเลยนะคะ ดีใจจัง
แต่ว่าคุณป้าถูกหวยสามสิบล้านไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
คุณป้าก็ลงทุนเพิ่มอีกสิบห้าล้านเป็นสามสิบสิคะ
อ๋อ
เราจะได้กลับมาอีกหกสิบล้านไงคะ
หกสิบล้าน
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะงงอ่ะ ป้ารับสิบห้าล้านไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวป้าเอามาให้สามสิบล้านตอนบ่ายๆสักสี่โมงเย็นเจอกันที่ออฟฟิศน้องอิมนะคะ
ตอนบ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ได้ค่ะ
นะคะเงินสดสดสามสิบล้าน
มาทางตั้งเลยใช่ไหมคะ โอเค
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวรอเลยค่ะ
ขอตัวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
แล้วก็ตอนนี้ ดี เอส ไอ กำลังจะมาลากตัวพวกแกเข้าตาราง
ดีไอดีไอดีไอ
ดี เอส ไอ คะเชิญค่ะผู้ต้องหามันมุดหัวอยู่ในนี้ทุกคนละเชิญเลยค่ะ